อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ พี อาร์ Variety นะคะแหมคุณผู้ชมคะช่วงนี้ตุ๊กดูแบบซีดโทรมเพราะว่าอะไรคะเหนื่อยค่ะทำงานหนัก แต่ไม่รู้นี่เงินเนี่ยมันหายไปไหนหมดทำเอาเครียดเหมือนกันค่ะ แต่แหมต้องขอไปพักสมองกันสักนิดนึง กับงานอีเวนต์เด็ดๆโดนๆนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ
ว่า ของอัลบั้มเนี่ย เป็นอัลบั้มที่ถูกโปรโมทในวิทยุ
อ๋อ เอิ่มจริงๆแล้ว Fisher Price แทบจะเป็นอันแรกเลยที่น้องได้
ค่อนข้างสามารถถามกลุ่มคนฟังจาก รายการวิทยุของเราได้
อ่าเอ่อคือน้องถ่ายถ้าเห็นภาพนี้นะคะ
พวกเจ้าดีมากทีเดียวครับกราบขอบพระคุณครับครับ
นั่นน้องถ่ายตั้งแต่ประมาณ
วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติเหลือเกินครับสำหรับ
ประมาณ
งานระดับนี้ที่ครับ
หกถึงเก้าเดือนนะคะคือแบบเด็กมาก
อาจารย์โรจน์กุลเดชได้หนีจากมหา
ใช่ เลยทำมาก่อนหนีจากงานมาก่อนแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะคืออ่า น้องถ่ายมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ก็เป็น Family Fisher Price มาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ
มาครับคณะ อาจารย์เคสครับ
เป็นคนเลยนะคะ เป็นคนหาเงินใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
เลยนะฮะ ความน่ารักทั้งนั้นเลย ครับแม่กล้วยก็มาเชียร์น้องแพรวาครับแม่กล้วยหรือบานาน่าของเรา
น้องใช่ไหมคะ เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆ นานๆที
ลูกศิษย์
อืมเราเอง
แอนแอน
คือมีกำหนดไว้ยังไงบ้างไหมหรือว่ารับงานทุกงานเลยอะไรเงี้ย
คุณแอนอำภาตำรวจครับ
ของน้องเหรอไม่ คือเราก็เลือกอะค่ะเหมือนอย่างเช่นเราเลือก Fisher Price ก็เป็นยี่ห้อที่เราคุ้นเคยที่เราไว้ใจเราใช้มาอยู่แล้วอะค่ะ
และแน่นอนที่สุด วันนี้โปรแกรม The Trainer ที่มารับแขกอย่างล้นหลาม
ก็เลยเป็นเรารู้สึกว่ามันเออมันดีนะอันนี้อะก็เลยพามาค่ะ
โดยที่ฝั่งไทยภูเก็ตเหลียวแก้วเนี่ย
ได้พักสมองกันไปบ้างแล้วนะคะ รู้สึกดีขึ้นมาก ใครที่กำลังประสบกับปัญหาเหมือนตุ๊กอยู่นะคะ ต้องขอบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ เงินเนี่ยไม่ตายก็หาใหม่ได้นะคะ แต่คนเราเนี่ยถ้าไม่มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะทำไปเพื่ออะไร ไม่มีแบบเป้าหมายในชีวิต ไม่มีเส้นทางเดินให้กับชีวิตตัวเองนะคะ แต่วันนี้ตุ๊กรู้แล้วค่ะว่าตุ๊กจะไปในเส้นทางไหน กลับบ้านไปนอนค่ะ อนาคตที่สดใสของเราสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างครีมบำรุงผิวหน้าโมโคเซ่นะคะ ตุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ